ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีก่อนครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ ซูวอนทาบทามเจ้าก๊อฟ เอ เค ไนน์ อดิศักดิ์ไกรสอนลุยศึกลีกเกาหลีใต้ โดยซูวอน เอฟ ซี ทีมดังจากทางเคลีกเกาหลีใต้ ติดต่อขอยืมตัวอดิศักดิ์ไกรสอนกองหน้าทีมชาติไทย และก็สโมสร เอส ซี จี เมืองทอง ไปช่วยยิง พร้อมเสนอเงินเดือนให้เท่ากับที่อยู่เมืองทอง และค่าเซ็นอีก หนึ่งล้านบาท แต่เงื่อนไขยังไม่เป็นที่พอใจของทางบอร์ดบริหารสักเท่าไหร่นัก จึงได้แจ้งเสนอให้ไปพิจารณามาใหม่กันอีกครั้ง โดยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะผมบิ๊กเป้รณฤทธิ์ ซื่นวาจา ผอ. เอส ซี จี เมืองทอง ได้ออกมาเปิดเผยมาว่าทางซูวอน เอฟ ซี ทีมอันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางคะแนนเคลีก หนึ่งถึงสาม ของเกาหลีใต้ ได้ติดต่อเพื่อจะขอยืมตัว เอ เค ไนน์ อดิศักดิ์ไกรสอนไปช่วยยิงอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด เดือน โดยที่เสนอให้เงินเดือนเท่ากับที่อยู่ที่เมืองทอง และรวมทั้งให้ค่าเซ็นอีก หนึ่งล้านบาทกันเลยทีเดียว โดยเขาได้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางเมืองทองนั้นก็ต้องการที่จะเก็บอดิศักดิ์ไกรสอนคนนี้เอาไว้ใช้งานในการที่จะมาถึงแทนที่เดเล แต่ในเมื่อเป็นความสนใจของเจ้าตัวที่ต้องการจะไปเล่นต่างประเทศสักครั้งหนึ่งและก็เป็นเคลีกซึ่งถือว่าเป็นลีกดีที่สุดนะฮะหนึ่งของเอเชียเลยก็ว่าได้เราก็พร้อมจะปล่อยตัวเพื่อจะสร้างความฝันให้กับนักเตะและเป็นการเปิดเวทีเคลีกกันอีกด้วยแต่ด้วยเงื่อนไขที่ทางสโมสรจากเกาหลีใต้เสนอมานั้นไม่เป็นที่น่าพอใจของทางบอร์ดบริหารจึงได้เสนอให้กลับไปพิจารณาใหม่กันอีกครั้งอ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ยังยึกยักกันอยู่นะฮะแต่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะผมที่ทางเคลีกเกาหลีใต้นั้นสนใจเจ้ากอล์ฟ เอ เค ไนน์ คนนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ เอ เค ไนน์ คนนี้ไปยังเคลีกเกาหลีใต้กันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ธีราทรเปิดสวยมารินอสยังแกร่งสอยโกเบขยับขึ้นท็อปทรี โดยโกอุ้มธีราทรควบความเร็วครอสซ้ายข้างที่เขาถนัดนั้นซึ่งทางโทมัสแฟร์มาเลนก็สกัดปิดเหลี่ยมเข้าประตูตนเองซึ่งทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสยังแกร่งเปิดบ้านสอยวิสเซลโกเบที่มีอันเดสอิเนสตาในช่วงครึ่งหลังไปแบบสบายๆขยับขึ้นที่สามของตารางคะแนนเป็นที่เรียบร้อย โดยศึกฟุตบอลเมจิยาสุดะนะผมเจลีกวันในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นัดที่ สิบสาม ที่นิสสันสเตเดียมเป็นเกมคู่ระหว่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ แต้มจากทั้งหมด สิบเอ็ด นัดก่อนแข่งรั้งอันดับที่ สี่ ของตารางคะแนนเปิดบ้านรับมือวิสเซลโกเบ ที่มีทั้งหมด ยี่สิบสาม แต้มจากทั้งหมด สิบสอง นัดอยู่อันดับที่ ห้า ของตารางคะแนนณเวลานี้ โดยงานนี้เจ้าถิ่นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่มีอังเก้ปอสเซโกกูคุมทัพพาทีมไม่แพ้ใครในลีก สิบ นัดติดต่อกัน และรวมทุกรายการ สิบห้า นัด จัดขุมกำลังชุดใหญ่ลงสนามครบครันนำมาโดยโกอุ้มธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายทีมชาติไทยขณะที่บรรดาแนวรุกลงพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งมาโกสจูเนียร์แอลแบร์ อาโดโอเนบูและก็ไดเซนมาอิดะนะฮะ โดยกันที่ฝั่งทีมเยือนของอาซึฮิโร่มิอุระผลงานดีไม่แพ้กันไร้พ่ายในลีก หก เกมติดต่อกัน นัดนี้มีโทมัสแฟร์มาเลนอดีตแข้งอาร์เซนอลคุมแนวรับ ส่วนแดนกลางก็จะมีโฮตารุยามากุจิเล่นคู่กับทางแซกี้แชมแปร์โดยกองหน้าใช้เคียวโกะฟูรุฮาชิจับคู่กับทางยูยะนากาซากะส่วนรายชื่อสำรองก็มีอันเดสเนสตามิดฟิลด์สเปนิชนั่งอยู่ข้างสนาม โดย ยี่สิบ นาทีแรกฝั่งมารินอสนั้นเจอเรื่องปวดหัวนะฮะ เมื่อทางมาโกสจูเนียร์เพย์เมเกอร์ตัวเก่งมีอาการบาดเจ็บ และก็ต้องส่งจุนอามาโนะลงไปเล่นแทน สามสิบเจ็ดที่ต่อมาไทเซนมาเอดะโขกบอลมาให้กับทางแอลแบร์หลุดเข้าไปถึงกรอบเขตโทษแล้ว ก่อนจะสับไกลด้วยขวา ทว่าทางไดยะมาอิคาวะเนี่ยยังปัดทิ้งออกไปได้ อย่างไรก็ตามเจ้าถิ่นที่โหมบุกหนักในช่วงท้ายครึ่งแรกมาได้ประตูขึ้นนำสำเร็จนะฮะ เมื่อทางธีราทรบุญมาทันเร่งสปีดด้วยความเร็ว ก่อนจะคอสด้วยข้างซ้าย ตรงก่อนสุดเส้นหลัง บอลโค้งมาที่หน้าปากประตูแล้ว มาตกตรงเท้าของโทมัสแฟร์มาเลนนักรับทีมเยือนเข้าประตูตนเองไปซะอย่างนั้น ทำให้จบครึ่งแรกก็ทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ มาต่อกันที่ครึ่งหลังนะผมงานนี้โกเบพยายามบุกหนักใส่มารินอสแล้วนะฮะ แต่ว่ามารินอสก็เป็นฝ่ายได้ประตูที่สองจนได้จากจังหวะที่ไดยะ มาเอคาวะนายด่านทีมเยือนเปิดบอลไม่ดี โดยเจ้าถิ่นตัดบอลได้ และก็เป็นแอนแดหลุดเข้าไปยิงจังหวะแรกติดเซฟมาเอคาวะก่อนที่บอลจะมาเข้าทางปืนของจุนอามาโนะตามซ้ำดาบสองเข้าไป และทำให้ทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสทิ้งห่างไปเป็นสองต่อศูนย์ โดยช่วงเวลาที่เหลือนะผมไม่มีประตูเพิ่มเติม หมดเวลาการแข่งขันโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเอาชนะวิสเซลโกเบไป สองต่อศูนย์ ขยับไปมีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด แต้มจากทั้งหมด สิบสอง นัดรั้งอันดับที่สามของตารางคะแนน โดยไม่แพ้ใครทุกรายการเป็นนัดที่ สิบหก ติดต่อกัน สำหรับเกมนัดต่อไปของทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนั้นจะต้องออกไปเยือนคาชิมะแอตเลอร์ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม จะเตะกันเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปส่วนทางวิสเซลโกเบนั้นจะกลับไปเล่นในบ้านรับมือกับทางเซเลโซซาก้าในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ เปิดสถิติ สาม แข้งไทยลงเล่นเวทีระดับโลกมากที่สุดนะ โดยงานนี้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทีมชาติไทยลงทำการแข่งขันรายการนานาชาติมามากมาย ประสบความสำเร็จกันบ้าง ล้มเหลวกันบ้างนะฮะขึ้นอยู่กับการวางแผนของการจัดการและก็สร้างความยั่งยืน ในช่วงเวลาที่ผ่านมาทีมชาติไทยนั้นผ่านเข้าไปเล่นรายการชิงแชมป์โลกมาแล้วถึง สิบห้า ครั้ง ก็คือฟุตบอลโอลิมปิกในปี หนึ่งเก้าห้าหก ประเทศออสเตรเลีย ฟุตบอลโอลิมปิกปี หนึ่งเก้าหกแปด ประเทศเม็กซิโก ฟุตบอลเยาวชน สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์โลกในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ประเทศอียิปต์ ฟุตบอลเยาวชน สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์โลกปี หนึ่งเก้ เก้าเก้าเก้า ประเทศนิวซีแลนด์ ฟุตบอลชิงแชมป์โลกปี สองพัน ประเทศกัวเตมาลา ฟุตบอลชายหาดชิงแชมป์โลกปี สองพันสอง เซาเปาโลของประเทศบราซิล ฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพันสี่ ประเทศไต้หวัน ฟุตบอลหญิงเยาวชน ยี่สิบ ปีชิงแชมป์โลกปี สองพันสี่ ของประเทศไทย ฟุตบอลชายหาดชิงแชมป์โลกปี สองพันห้า ที่ริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิล ฟุตซอลชิงแชมป์โลกปี สองพันแปด ประเทศบราซิล ฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลกปี สองพันสิบ ประเทศสเปน ฟุตซอลชิงแชมป์โลกปี สองพันสิบสอง ประเทศไทย ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกปี สองพันสิบห้า ประเทศแคนาดา ฟุตซอลชิงแชมป์โลกปี สองพันสิบหก ประเทศโคลัมเบีย ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกปี สองพันสิบเก้า ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งแน่นอนว่าตลอดเส้นทางการต่อสู้ของทีมชาติไทยในทั้งหมด สิบห้า ครั้งนั้น ยังมีนักเตะก้าวเข้ามารับใช้ทีมชาติอย่างมากมาย แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือการยืนระยะต่อสู้บนเวทีระดับโลกในนามทีมชาติ สร้างความภาคภูมิใจจนเกิดเป็นตำนานให้กับวงการฟุตบอล นี่คือโฉมหน้านักเตะที่ลงเล่นในเวทีระดับโลกมากที่สุดในนามทีมชาติไทย ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของทุกคนที่ก้าวขึ้นมายืนในจุดนี้ โดยเฉพาะอรทัยศรีมณีแข้งสาวทีมชาติไทยที่ลงเล่นรายการระดับโลกมากที่สุดพร้อมกับมีสถิติที่น่าสนใจคือการยิงประตูให้กับทางทีมชาติไทยทั้งฟุตบอลและก็ฟุตซอลจนฟีฟ่าสดุดี ขณะที่ยุทธนาพลศักดิ์และก็อนุชามั่นเจริญสองแข้งชายที่ลงเล่นมากที่สุด สี่ ทัวร์นาเมนต์ก็สร้างความยอดเยี่ยมด้วยการพาทีมชาติไทยจารึกชื่อในเวทีฟุตบอลชายหาดด้วยการคว้าอันดับสามของโลกมาครองจนได้ เริ่มจาก สี่ สมัยกันก่อนก็แล้วกัน งานนี้ก็จะมียุทธนาพลศักดิ์ก็เล่นในช่วงฟุตซอลปี สองพัน ปี สองพันสี่ ฟุตบอลชายหาดปี สองพันสอง และก็ สองพันห้า ต่อมาก็จะเป็นอนุชามั่นเจริญ ฟุตซอลปี สองพัน สองพันสี่ สองพันแปด ฟุตบอลชายหาดปี สองพันสอง และก็อรทัยศรีมณี เยาวชนหญิง ยี่สิบ ปี ปี สองพันสี่ ฟุตซอลปี สองพันสิบ ฟุตบอลหญิงปี สองพันสิบห้า และก็ สองพันสิบเก้า ส่วน สาม สมัยนั้นก็จะมีวิลาศน้อมเจริญที่ฟุตซอลปี สองพัน ฟุตบอลชายหาดปี สองพันสอง และก็ปี สองพันห้า สมพงษ์พึ่งผูก จากฟุตซอลปี สองพัน สองพันสี่ และก็ฟุตบอลชายหาดปี สองพันสอง อนุพงษ์พลศักดิ์ ฟุตบอลชายหาดปี สองพันสอง ปี สองพันห้า ฟุตซอลปี สองพันสี่ และก็พานุวัฒน์จันทา จากฟุตซอลปี สองพัน สองพันสี่ และก็ สองพันแปด ยังไม่หมดแค่นั้นยังมีณรงค์ศักดิ์คงแก้วจากฟุตซอลปี สองพัน สองพันสี่ และก็ สองพันแปด เศรษฐกรชัย หรือว่าสมคิด ชื่นตา ฟุตบอลชายหาดปี สองพันสอง ฟุตซอลปี สองพันสี่ และก็ สองพันแปด พิกุลเขื่อนเพชร เยาวชนหญิง ยี่สิบ ปี ปี สองพันสี่ ฟุตบอลหญิง ปี สองพันสิบห้า และ สองพันสิบเก ก้า และสุดท้ายก็จะเป็นดวงนภาศรีตะลาย เยาวชนอายุ ยี่สิบ ปี ปี สองพันสี่ ฟุตบอลหญิงปี สองพันสิบห้า และก็ สองพันสิบเก้า นั่นครับ โอ้โหนะผมแต่ละคนที่ติดมานั้นก็ถือว่าเล่นกับทางทีมชาติไทยไม่ต่ำกว่า สอง ครั้งกันเลยนะฮะ ซึ่งแต่ละคนนั้นก็มีดีกรีที่ไม่ธรรมดา ถือเป็นการมอบหัวใจกับทางทีมชาติไทยให้จริงๆเลยนะครับ และนี่ก็เป็นข่าวประค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ